ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัดคลิปนี้ก็เป็นวันที่ หก ของการกักตัวอยู่ที่นี่ของหวานแล้วนะคะ ซึ่งจากการที่ทำคลิปไปก็จะมีหลายๆคนทักเข้ามานะคะ สอบถามว่าเออที่หวานเดินทางกลับมาประเทศไทยเนี่ยนะคะ ก็คือเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็เอกสารเนี่ยจริงๆก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าหวานเดินทางกลับมาประเทศไทยด้วยสายการบินทางเลือกนะคะ แล้วก็ต้องจองการกักตัวเองกับ เอ เอส คิว นะคะ คือเราต้องจ่ายเองทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับการกักตัวฟรีของรัฐบาลนะคะ เอกสารที่ใช้ในการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือพาสปอร์ตนะคะ อันนี้สำคัญสุดๆนะคะ ต้องไปลงทะเบียนกับ ซี โอ อี Thailand นะคะ ใบ ซี โอ อี เพื่อที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ยใบนี้มานะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ลงทะเบียนกรอกเกี่ยวกับข้อมูลของเราต่างๆนะคะ เขาก็จะทำการตรวจสอบ หลังจากนั้นนะคะที่หวานจะต้องทำเลยนะคะ นั่นก็คือจองตั๋วเครื่องบินค่ะ หลังจากที่เราหวานจองตั๋วเครื่องบินเสร็จนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแคปเอาไว้นะคะ ในข้อมูลตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หวานก็จะต้องไปอันนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์ของการเดินทางของหวานเลยนะคะ ก็คือหาโรงแรมกักตัวในเครือของ เอ เอส คิว ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งซึ่งตรงนี้หวานก็จะต้องจองโรงแรมเองหาเอง เราอยากได้โรงแรมประมาณราคาเท่าไหร่ กี่ดาวอะไรยังไงเนี่ยนะคะ ก็คือเราก็จะเข้าไปได้เลย เราสามารถ search พิมพ์หาใน Google ก็ได้นะคะ หลังจากที่เรา book โรงแรมแล้วจ่ายค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบนี้มานะคะ ก็คือจะเป็นระบุมาเลยนะคะว่าใบกักตัวของ เอ เอส คิว อะไรเงี้ยข้อมูลของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือจะมีตาปั๊มของทางโรงแรมมานะคะ หลังจากที่เราได้นะคะ ก็คือมีพาสปอร์ตแล้วมี ซี โอ อี แล้ว แล้วก็มีของ เอ เอส คิว แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่วันนั้นต้องบอกว่าหวานเดินทางในวันที่ สอง เมษายนนะคะที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นน่ะถ้าใครดูข่าวก็จะได้รับประกาศว่าไม่ต้องใช้ Fit to Fly แล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็จะบอกว่ายังไงล่ะ อย่างที่เรารู้กันนะล่ะว่าข่าวมาเนี่ยเราก็ไม่ไม่มั่นใจนะคะ ตัวหวานเองเนี่ยไม่มั่นใจว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราจะต้องใช้ ยกเลิกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอะยังจะต้องใช้อยู่หรือเปล่า หวานก็เลยตัดสินใจนะคะว่าเอ้ยไปทำเผื่อดีกว่าเนาะ เพราะว่าช่วงที่หวานมาเนี่ยมันเป็นวันโพสต์วันอีสเตอร์นะคะ ก็คือเราก็ไม่มั่นใจเขาประกาศปุ๊บใช้ได้ปั๊บหรือเปล่า หวานเลยตัดสินใจทำทำมานะคะ ก็ทีนี้ทำมาซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะคะที่ทำมา เพราะว่าวันที่หวานเดินทางในวันที่สองเนี่ยนะคะ ถึงไทยวันที่สามนะ เจ้าหน้าที่สายการบินกาตาร์ยังใช้อยู่นะคะ บอกเลยว่ายังใช้ Fit to Fly อยู่นะคะวันนั้นนะ แต่แต่แต่ณวันนี้ก็ผ่านมาหกวันแล้วหวานไม่แน่ใจนะคะ ต้องบอกว่าก็มีคนไม่ได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าไม่มี Fit to Fly นะคะ ซึ่งก็เห็นเขาแยกตัวออกไปก็เลยไม่แน่ใจว่าเเขาไปตรวจที่สนามบินเองหรือว่ายังไงหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะ โชคดีไปที่ตัดสินใจทำมานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยที่เราจะต้องมีก็คือใบมแปดนะคะ อันนี้ก็ต้องปริ้นออกมาเหมือนกันนะคะ ทีนี้อีตอนที่หวานมาถึงเข้าสายการบินเนี่ย เขาก็จะดูพาสปอร์ตเราใช่ไหมดูดูใบ ซี โอ อี เราดูใบ ใบกักตัวเนี่ยเขาไม่ได้ดูเนาะเขาจะไปดูที่ใบ Fit to Fly นะคะสำหรับตอนที่หวานมาเนี่ยคือจากสต็อกโฮล์มมาลงโดฮาเนี่ยสองใบเนี่ยสำคัญนะคะก็คือ ซี โอ อี กับ Fit to Fly เนาะก็คือก็จะสำคัญแต่พอทีนี้เรามาถึงที่ที่เมืองไทยนะซึ่งตรงพอเราเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนานมากเราจะต้องนั่งรอลงจากเครื่องปุ๊บเขาก็จะมีเก้าอี้ล็อกยาวๆนะคะให้ให้ให้เรานั่งรอเนาะ ถือไว้ในมือเลยนะคะทุกคนให้ถือไว้เลยเขาก็จะมี พาสปอร์ตนะคะ ตั๋วเครื่องบินตั๋วเครื่องบินนะที่จะเข้าประเทศไทยนะคะไอไอใบก่อนหน้าเนี่ยไม่ไม่ต้องนะคะตามมาด้วย ซี โอ อี นะคะใบ ซี โอ อี นะอ่าแล้วก็ตามมาด้วยใบ กักตัวนะคะ ใบ Fit to Fly แล้วก็แปดนะคะแล้วก็เป็นเป็นใบพวกนี้นะคะสองใบที่เขาจะแนบเข้ามานะคะอันนี้ก็คือเอกสารแล้วเราก็ต้องนั่งรอคิวนะคะเขาก็จะเรียกไปทีละสิบคนนะคะก็คือทยอยทยอยกันไปซึ่งตรงนี้กินเวลาตั้งแต่ หวานนั่งรอเนี่ยหวานรู้สึกว่าหวานจะเป็นยี่สิบคนแรกนะคะจากจากที่ว่าเขาเรียงเก้าอี้เนี่ยจริงๆใบคิวที่ติดเนี่ยไม่เรียงนะเขาจะเรียงแบบสลับไปสลับมาเออฝั่งซ้ายมาสิบคนฝั่งขวามาสิบคนอ่าซ้ายสิบขวาสิบเรียกอย่างนี้สลับไปสลับมานะคะทีนี้พอพอ เขาเราเตรียมเอกสารเสร็จเนี่ยช่วงเวลาที่นั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะสักประมาณสี่สิบห้านาทีน่าจะได้นะที่ต้องนั่งรออยู่นะคะแล้วก็ทยอยกันไปก็คือเรียงคิวไปเนี่ยก็คือที่จะตรวจวัดไข้แล้วก็คีย์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอพอเขาปั๊มตาประทับนะคะใส่ใบใบนี้ใบเล็กใบเล็กอันนี้ของหวานเนี่ยนะคะก็คือมันหายไปส่วนหนึ่งแล้วแหละเออน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เอาไปเนาะที่เท่าที่ดูนะแล้วก็ใบ certificate ก็ก็ก็เอาไปด้วยนะคะเจ้าหน้าที่เอาไปแต่อันนี้พอดีหวานทำ copy มานะคะทีนี้ก็คือพอเราเดินเรียงแถวไปวัดไข้เขาคีย์ข้อมูลเราก็ต้องออกมาตรงจุดที่นั่งเขาให้นั่งรอนะคะแล้วเขาก็จะปล่อยไปทีละสิบคนอ้าวคุณไปไปออกไปได้ก็จะไปสแกนกระเป๋าไปรับกระเป๋าของเราเนี่ยนะคะรับกระเป๋าเสร็จเราก็ต้องไปสแกนกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้เรานั่งรออีก เอ่อเพื่อที่จะไป เขาเรียกเรียกเรียกรถที่มารับเราจากโรงแรมนะคะของของโรงแรมกักตัวของเราเนี่ยนะคะก็คือซึ่งตรงนี้ก็ที่หวานนับเวลานะคะเครื่องจากที่เครื่องลงเนี่ย เครื่องลงตอนบ่ายโมงสิบห้านะคะฝ่าหวานจะได้ออกมาเจอกับ รถตู้ที่มารอรับเนี่ยก็ประมาณสัก บ่ายสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงนะ ก็ใช้เวลาตรงนั้นประมาณ ตีแบบสักสองสามชั่วโมงละกันนะคะให้ให้นิดนึงทีนี้เอกสารทุกใบนะคะแนะนำทุกคนให้ปริ้นออกมาปริ้นออกมาเลยนะคะเป็นแบบแบบปริ้นออกมาอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าทำไมหวานก็จะเจอตอนที่ระหว่างต่อเครื่องเนาะก็คือหวานก็ไม่รู้ละอาจเขาอาจจะผ่านสายการบินในในประเทศของเขามาแล้วก็มาถึงจุดที่โดฮาใช่ไหมเขาก็จะโชว์เจ้าหน้าที่นะว่าเออใบ ซี โอ อี เนี่ยของฉันน่ะนะคะใบ ซี โอ อี อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเพราะว่าทางสถานทูตส่งมาเป็นอีเมลไงฉันไม่ได้ปริ้นอ่ะฉันก็เอาให้เจ้าหน้าที่ดูอ่า ทีนี้มันก็จะทำให้ตัวคุณเองล่าช้านะคะ เพราะว่าถ้าคุณปริ้นออกมาอย่างเงี้ยเขาก็โอเคก็รวบรวมเอกสารก็ผ่านผ่าน แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ คุณคุณเอามาไว้ในโทรศัพท์แล้วก็โชว์เขาเนี่ยเขาก็ต้องมาซูมดูใช่ไหมเขาก็ต้องมันก็จะทำให้คนข้างหลังอะช้า เขาก็ต้องโทรคุยกัน เอ้ยเนี่ยเขาเขาใบใบเข้าประเทศของเขานะคะอยู่ในโทรศัพท์ผ่านไหมได้ไหมคือติดตรงนี้เยอะ แล้วก็หลายคนไม่มี Fit to Fly มานะคะ ก็จะเป็นปัญหาวันในวันที่หวานเดินทางมาหวานก็เห็นหลายเคสไม่ได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่า สองใบนี้ ซี โอ อี กับ Fit to Fly นะคะ ก็คือก็เขาก็แยกกลุ่มนี้ออกไป ก็จะเห็นความวุ่นวายในการล่าช้าตรงนั้นเกิดขึ้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับบ้านเราแบบไม่มีปัญหาเนาะ นี้ก็มาครึ่งทางของวันที่หกแล้วก็ เหลืออีก หกวันเนาะเราวันก็จะได้กลับบ้านแล้ว กลับไปหาคนที่หวานรักทุกคนนะคะ ฝากติดตามคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้หวานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ เราก็จะมาแชร์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ